คุยกันต่อในช่วงสองของรายการนะคะ ยังคุยกับอาจารย์สมศักดิ์นะคะ ในเรื่องของประเด็นที่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปฏิรูปปฏิวัติแล้วก็ปฏิกูลใช่ไหมคะ <laughs> คราวนี้ ค่ะคราวนี้เรื่องการปฏิรูปเนี่ยนะคะ เจี๊ยบอยากจะถามว่าระหว่างการปฏิรูปแล้วก็การปฏิวัติเนี่ย ในสถานการณ์บ้านเมืองของเมืองไทยเป็นอย่างนี้เนี่ยในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ย
ครับ
อย่างไหนจะดีกับประเทศไทยมากที่สุดคะ
คือคำว่าปฏิวัติเนี่ยแสดงว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศทั้งหมดเลยเปลี่ยนระบอบการเมืองการปกครองนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยประเทศไทยที่มีการยึดอำนาจ
อืม
ที่ชอบใช้จอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติอันนั้นปฏิวัติมันไม่ใช่ปฏิวัติ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำให้คนเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรแต่ว่าเขาแย่งอำนาจจาก
แล้วมันมันคืออะไร ค่ะ อ๋อ
คณะหนึ่งมาเป็นของเขา
ค่ะ
นะที่การยึดอำนาจมาแล้วทั้งหมดยี่สิบสามครั้งที่โดยทหารนะนะที่สำเร็จมาสิบสองครั้งไม่สำเร็จสิบเอ็ดครั้งถ้าไม่สำเร็จก็เป็นขบฏ
ค่ะ อืม อืมคือไม่ไม่ได้เรียกว่าปฏิรูปเอ่อไม่ได้เรียกว่า
อ่า ไม่ได้เรียกว่าปฏิวัติอย่างนั้นเขาเรียกว่าทำรัฐประหาร
ปฏิวัติ อ๋อ
รัฐประหารคือเอาอำนาจจากคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งมาเป็นของเราและเราก็ทำเหมือนเขาอะคือเวลาเขาโกงกันเราก็ยังโกงเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะ ก็เราก็จะไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรนะครับ
อืม
คนก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะก็เรียกว่าทำรัฐประหารแต่ทีนี้ถ้าปฏิรูปเนี่ยหมายความว่า
อืม
ปรับปรุงโครงสร้างแต่ว่าประประเทศเราก็ยังปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่โครงสร้างใหญ่นี่เปลี่ยนไม่ได้
อืม ค่ะ
รัฐประเทศไทยก็ต้องยังเป็นรัฐเดียว
อืม
ประเทศไทยจะแบ่งแยกไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกัน
อืม
นะอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะปฏิรูปก็คือเปลี่ยนนักการเมืองที่มันสกปรกโสโครกออกไปเนี่ยนะ
อืม
นะออกให้มันพ้นไปจะได้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยจะให้ประเทศชาติร่มเย็นประชาชนเป็นสุขไม่มีการโกงไม่มีการทุจริตมีการคอร์รัปชัน
อืม ค่ะ
เพราะวันนี้การเมืองมันต่ำสุด
ค่ะ
World Economic เนี่ยเขาสำรวจประเทศไทยนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ประเทศทั่วโลกเนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบสาม ประเทศไทยได้อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด
อืม
คะแนนเต็มเจ็ดได้ สองจุดสอง หมายถึงว่าความเชื่อมั่นของประชาชนเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตนะ
ค่ะ
คือคือเรียกว่า
ต่ำนะคะ
ต่ำมาก
ค่ะ
ต่ำต่ำที่สุดต่ำกว่ากัมพูชา
ใช่ค่ะ
นะต่ำในเอเชียนี่ต่ำสุดเลย
ค่ะ
ต่ำสุดเลยนะครับ
ตกลงนี่การศึกษาเราก็ต่ำและแถม
การศึกษาก็ต่ำสุดการก็
<laughs> ค่ะ
ก็การเมืองเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
การเมืองเนี่ยนะมันเป็นโครงสร้างส่วนบนของมนุษยชาติ
ค่ะ
การเมืองเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดกฎหมายเป็นกำหนดวัฒนธรรมเป็นกำหนด
อืม
จารีตประเพณีเป็น กำหนดไอ้การจัดสรรผลประโยชน์เห็นไหมในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะจัดสรรผลประโยชน์
อืม ค่ะ
ใครควรจะได้อะไรไม่ได้อะไร
ค่ะ
นะเพราะเศรษฐกิจมันจะดีไม่ดีเศรษฐกิจสังคมจะเป็นยังไงนะมันอยู่ที่การเมือง
อืม
เราเห็นไหมนักการเมืองในสภาเนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไง เขาให้ไป พิจารณาเนี่ยไปนั่งดูอะไรไปนั่งดูอะไร
อภิปราย ค่ะไปนั่งดูรูปโป๊ค่ะใช่
อ่าแล้วก็ไปเที่ยวเอารองเท้าขึ้นมาแต่หัวเป็นขี้กลากก็มีบางคนใช่ไหมแล้วก็พูดเลอะเทอะเปลอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
พูดไม่ตรงประเด็นเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องพูดเขาให้ไปออกกฎหมายเขาแจกไมโครโฟนคนละตัว
มันไม่ใช่
อ่า
มันไม่ใช่สภาแล้วอะค่ะอาจารย์คะ
อ่าแล้วก็ที่ใดไม่มีสัตบุรุษ
ค่ะ
ไม่มีสภาสัตบุรุษแปลว่าบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม
อืม
สภาคือที่ของผู้ทรงศีล
ค่ะ
เขาจะอยู่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
อืม
นั่นแหละ ต้องมีทศพิธราชธรรม
ค่ะ
นะ ถึงจะเรียกว่าสภา
อืม
แต่สภาที่เลอะเทอะอย่างเนี้ยถ้าในทางปรัชญาแล้วก็ถือว่าไม่ใช่สภา เป็นที่อยู่ของอะไรก็ไม่รู้แล้วก่อนจะเข้าไปในสภาก็ซื้อเสียงกันมั่งอะไรกันมั่ง
งั้น
นะ
อาจารย์คะก็มันมีข่าวออกมาว่าเอ่อใครก็ไม่ทราบไม่ใช่เหรอคะเอากระดูกของของผีป่าอะไรทั้งเจ็ดวัดเนี่ยมาอยู่ในสภาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมาอยู่ในทำเนียบ
ทำนี่
<laughs> ทำเนียบ
ค่ะใช่ไหมคะคือ
คือความจริงมันก็เป็นคือพวกนี้เป็นคนที่เชื่อในไสยศาสตร์ไงแต่นี่ก็คิดไปเองและคิดไปเองไอ้คนที่มาทำก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าก็ทำเป็นว่าเนี่ยฉันก็ช่วยเธอนะ
ใช
ฉันก็ได้เป็นพระเป็นพระจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าฉันจะมาช่วยเธอทำให้เธอได้มีความ
่ อ่า ค่ะ ค่ะ กระกระ
คือช่วยกันทุกเรื่องอ่ะ
กระดูกผีเจ็ดป่าช้า
อ่า
เออ
ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า นี่คืออินเตอร์นะ
ค่ะ
ที่นายกพยายามจะทำเป็นอินเตอร์
อ่า
ไอ้ World Economic Forum ในอินเตอร์นะ
อือหือ
นี่คือมาตรฐานทางอินเตอร์นะที่เขาบอกว่าของคุณนะต่ำมาก
ค่ะ ค่ะ
ไอ้โทนี่แบลร์เขาถือว่าอินเตอร์นะมาพูดอ่ะเชิญมาผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เขามาพูดว่าเนี่ยประชาธิปไตยไม่ใช่พวกมากลากไปนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องเคารพเสียงข้างน้อยนะต้องยึดอ่าก็นี่คืออินเตอร์นะอินเตอร์ที่
ใช่ค่ะเออ
เป็นจริง
อาจารย์โทนี่แบลร์เขาก็ทำการบ้านมา
อ่า
ว่าประเทศไทยนี่เป็นอย่างไรคือเขาจะไม่ให้มามาแบบมาเสียหรอกค่ะว่าเออเขามาพูดเนี่ยมามาพูดโดยที่ไม่มีเหตุผล
อ่า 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 ใช่แต่ว่าทางนี้พยายามสร้างอินเตอร์พยายามคิดว่าจะมา
ใช่ไหมคะที่ ใช่ค่ะ
เอาสร้างสถานการณ์มาก่อนหน้านี้เขาเป็นคนประกาศเองนี่ว่าเขาเป็นคนเชิญมาแต่พอโทนี่แบร์มาพูดอย่างนี้บอกว่าไอ้ที่จุฬาเชิญมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นอาจารย์อะไรนิตินันอะไรเชิญมาอ่าก็มีทางออก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะนั้นมีหลายเรื่องนะที่เขาทำเป็นอินเตอร์แล้วไม่ใช่อินเตอร์เนี่ยนะไปเที่ยวพูดแล้วมันใช่อินเตอร์ไหมประเทศซิดนีย์วันนี้มันอินเตอร์เหรอ
อืม ใช่ค่ะ
มันมันมีเหรอประเทศซิดนีย์
ค่ะ
อ่า
ไม่มีค่ะ
นี่ซ้ำอะไรล่ะ
ไม่มีค่ะ รัฐ
รัฐอิตาลีอ่ะ <laughs> ก็มันก็มันีก็ไม่มีเออมันมันก็ไม่มีนี่มันมาอินเตอร์ไม่ได้
รัฐ รัฐอิตาล ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ของจริงกับของไม่จริงนี่มันจะต่างกันแต่นี่เราเห็นว่าประเทศเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งโลกเขารู้แล้วการทุจริตคอร์รัปชันเราก็สูง
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยก็ต้องแก้นี่คือปัญหาของประเทศ
อืม
ใครล่ะที่มาแก้ถ้าจะปฏิรูปต้องแก้เรื่องการทุจริตการคอร์รัปชันก่อน แต่ว่าไม่ใช่มาออกกฎหมายเพื่อป้องกันคนทุจริตการคอร์รัปชัน นะแล้วก็อะไรทำไม่ถูกเนี่ยรัฐธรรมนูญก็ไม่เคารพในสภาก็ไม่เคารพ
มันจะ
นะแล้วก็แน่นอนนะถ้าหากว่า สภาก็ใหญ่รัฐบาลก็ใหญ่แล้วก็ยกเลิกองค์กรอิสระศาลเสริญถ้าก็แก้ได้นะ พอเขาเลือกตั้งวันที่สองปีหน้าได้เนี่ยศาลเสริญนี่กระจุยกระจายหมดนะเขาแก้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เขาแก้หมดและเสร็จแล้วก็แต่งตั้งคุมหมด
อืม
นะดีไม่ดีองค์กรอิสระกับองค์กรอิสระผัวเมียสภา
อืม
วุฒิกับสภาบนสภาล่างก็ผัวเมียเมียอยู่บนบ้างผัวอยู่ล่างบ้างหมายถึงว่าสภาวุฒิสภาหรือว่าสภาผู้แทนราษฎร
อืม อย่างนี้เราจะเรียกว่าเขาพยายามที่จะปฏิรูปเป็นรัฐไทยใหม่ได้ไหมคะ
ก็ไม่ใช่ปฏิรูปอย่างนี้ก็เรียกว่าเผด็จถ้าออกมาเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเผด็จการทุนนิยมสามัญแบบรัฐสภา
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ใช่ปฏิรูปปฏิรูปมันมีความหมายในทางที่ดี
อืม
ถ้าอะไรไปความหมายในทางที่ไม่ดีก็จะบอกแล้วปฏิกูลไงมันเสื่อมไม่ใช่ปฏิรูปใช่ไหม
อืม อ๋อใช่ใช่อ่าอันนี้คือความแตกต่างละ
แตกต่างปฏิรูปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
อ่า ค่ะ
เหมือนกับเราใช้คำว่าพัฒนา
ค่ะ
นะประเทศที่พัฒนาแล้วคือไม่ต้องไปต่อว่าพัฒนาไปในทางไหนถ้าพัฒนาแล้วแสดงว่าพัฒนาไปทางที่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่พัฒนาไปทางดีกว่าเรียกว่าด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา
อืม ค่ะ
นะคือล่าหลังไป ฉะนั้น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้คนที่ไปมีปัญหาแล้วจะจะไปแก้ปัญหา
ค่ะ
เราเอา ของสกปรกไปทำความสะอาดได้ไหม
ไม่ได้
ไม้กวาดเนี่ยมันสกปรกเราจะไปทำความสะอาดในห้องมันก็ไปตรงไหนมันก็สกปรกตรงนั้นแหละเพราะมันต้องเอาไม้กวาดเนี่ยทิ้งไป
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นปัญหาของประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่ใช่กฎหมายแต่คนที่บริหารบ้านเมืองเนี่ยมันมันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ท่านั้นถ้าเอาหลักอันนี้ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกหรอกเอาหลักอริยสัจสี่เข้ามาจับ
อือฮึ ค่ะ
ทุกข์คือตัวปัญหา
ค่ะ
นะเวลาแก้ปัญหาก็ต้องดับทุกข์
ค่ะ
จะก็ดับที่สาเหตุของปัญหา
อืม
สาเหตุของปัญหาใครเนี่ยก็การบริหารบ้านเมืองมีการโกงใครโกง
อืม
ก็นักเลือกตั้งทั้งหลายเข้าไปแล้วก็ เข้าโกงมาแล้วเข้าไปก็ทุจริตในการเลือกตั้ง อ่าพอได้อำนาจรัฐก็ใช้อำนาจ เห็นไหมพอมีอำนาจไปไหนก็ได้ไหมเนี่ยเนี่ยซื้อนาฬิกาเรือนเท่าไหร่ที่สภา
ค่ะ ใช่ค่ะเจ็ดแสน
เออเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นค่ะซอยขอขอโทษค่ะ
เออเจ็ดหมื่นแล้วแล้ว แล้วอะไรอีกสารพัดแล้วเก้าอี้ตัวเป็นล้าน นั่งแล้วไม่รู้มันจะบินได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยอ่าเวลาจะมีงบประมาณได้ไหมอ่าโครงการจำนำข้าว
ค่ะ
อ่าเอาเงินภาษีประชาชนชาวนาก็ไม่ได้อะไร
อืม ค่ะ
นะ
อันนี้รู้สึกว่าจะมีการจำนำข้าวรอบสองแล้วนะคะ
อ่านี่รอบสาม
ขณะ รอบสามขณะที่รอบสองนี่ยังเอ่อคดีคอร์รัปชันทุจริตเนี่ยยังไม่ยังไม่ออก
ปปชยังไม่ตัดสิน
ใช่ค่ะ
ยังไม่ยัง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 ไม่ชี้ขาด
ใช่ค่ะ
ยังนานอยู่ไม่รู้จะชี้เมื่อไหร่
อืมแล้วเขาก็ไม่ยอมยกเลิกนะคะอาจารย์
เนี่ย อ่าก็ยังเดินหน้าอีกแล้วก็ตอนนี้เฉพาะจำนำข้าวเนี่ยอันหลังเนี่ยบอกต้องใช้เงินอีก
ค่ะ
สองจุดเจ็ด แสนล้าน
ใช่ค่ะ
อ่าที่ใช้มาแล้วเนี่ย ประมาณ เกือบเจ็ดแสนล้านแล้วนะตกลงนี่ประมาณเกือบหนึ่งล้านล้านแล้วนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
เงินค่าจำนำข้าวเนี่ยแต่ว่าหนึ่งล้านล้านเนี่ยชาวนาไม่ใช่ได้ไปกี่บาท
ใช่ค่ะ เขาของงบเพิ่มค่ะ
นะไปได้กับพวกเจ้าของโรงสีนักการเมือง
อืม
ที่เกี่ยวข้องทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติ
ค่ะ
และทีนี้ก็เห็นไหมฮะ มันเป็นประชานิยม
ค่ะ
อาจารย์พูดมาตลอดว่ามันมันไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรเลยเพราะว่าคำว่าจำนำตามกฎหมายเนี่ยจำนำคือการเอา สังหาริมทรัพย์ทรัพย์เนี่ยไปวาง
อืม
ฉะนั้น เงินที่ได้คืนมาเนี่ยผู้ไปจำนำต้องน้อยกว่า ราคาทรัพย์สินที่ไปวาง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าได้เงินมามากกว่าเขาไม่เรียกว่าจำนำ
ค่ะ
มันผิดอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นการค้าเสรีมันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
แปดสิบสี่
อืม
ที่รัฐต้องส่งเสริมการค้าเสรีและเป็นธรรม
ค่ะ
รัฐจะต้องไม่แข่งขันกับเอกชนมันผิด
ค่ะ
รู้สึกคุณวสันต์ ไชยวิสุทธิ์ตอนหลังออกลาออกจากศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาพูดในทำนองนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาออกทำนองนี้เพราะนั้นไม่ต้องไปหาอะไรเพราะมันเมื่อผิดหลักกฎหมายแล้วคนผิดก็คือใครก็คือรัฐบาลเพราะได้แถลงเป็นนโยบาย
อืม ค่ะ
นโยบายเนี่ยมันหนักกว่าเจตนานะ นโยบายเนี่ยมันต้องวางแผนต้องเตรียมการมานานนะเป็นพูดนโยบายว่าจะทำอะไรไม่ทำเนี่ยไอ้เจตนาเนี่ยแค่บางทีคิดขึ้นมาก็เจตนาแล้วคิดเร็ว
ถูกต้องใช่ค่ะ อืม อืม
นะครับแต่นโยบายเนี่ยต้องเตรียมต้องวางแผน
อืม
และเป็นนโยบายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะ
ค่ะ
และในรัฐธรรมนูญนี่เขาเขียนนะว่า สภาหรือว่ารัฐบาลนั้นจะต้องแถลงนโยบายที่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ค่ะ
และนี่นโยบายที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันแล้วมันก็ชัดอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ลองดูว่าปปชอาจจะรวบรวมอะไรอีกขนาดไหนแต่กว่าจะรวบรวมเนี่ยนะเงินจะไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันหมดพอมันหมดไปแล้วตอนเนี้ย ธกสก็หมดตังค์แล้วนะตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนและตอนนี้ก็มาตั้งประเด็นอีกว่าไอ้การ ออกพระราชบัญญัติให้ กระทรวงการคลังกู้เงิน ซึ่งไม่เป็นไปตามพรบ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะ
มันมันมันมีนโยบายข้าวแห่งชาติเนี่ยคือหลังจากที่มีการประชุมเอ่อกขชเนี่ยนะคะเขาก็ขอมีมติเนี่ยค่ะเห็นชอบงบประมาณสองร้อยล้านบาทเหมือนกันค่ะค่ะอาจารย์คะที่จะนำมาปรับปรุงอย่างอื่นปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับการ <laughs> จำนำข้าวเนี่ยค่ะเอ่อทางเอ่ออาจารย์คิดว่ามัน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 เป็นอย่างไรคะมัน มันเขาสามารถที่จะปรับปรุงการ
ก็ก็เห็นว่ายังไม่รู้จะเอางบไหนมาเลยเนี่ยยังหาตังค์ไม่ได้นะครับ
คอร์รัปชันของการจำนำข้าวได้หรือเปล่า เขาเขาเขาของงบจากธนาคารธกส อคสและอกตค่ะ เออเนี่ยค่ะเขาของงบของ
อตก
ใช่ค่ะ
เออเออของบมาได้ยังไงพวกนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจธกสงบของรัฐวิสาหกิจก็ต้องไปใช้อีกแบบ
ค่ะ
แต่อันนี้จะเอามาใช้นี่เป็นโครงการรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องก็ต้องเอางบ มันมันโดยหลักแล้วมันก็ไม่ถูกนะถ้าถ้าพูดถึงจะบริหารแบบ ให้มีวินัยทางการคลังทางการทางทางการคลังแต่ว่ารัฐบาลนี้ไม่ไม่ไม่ต้องพูดแล้ววินัยทางการคลัง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอยู่แล้ว
อืม
นะถ้าไม่ถ้ามี ถ้ามีวินัยทางการคลังก็จะไม่ ร่างพระราชบัญญัติให้กระทรวงการคลังกู้เงินตั้ง สองจุดสอง ล้านล้าน
ค่ะ
ซึ่งมันมาก นะมันมาก เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเขาก็บัญญัติเอาไว้นะว่า จะทำแบบนั้นเนี่ย มันมันมันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรานี้นะถ้าตีความนะแต่ว่าไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ก็ต้องดูไปแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่มันไม่มีใครก็ทำกันนะ นอกจากมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรที่อธิบายได้อันนี้มันไม่มีอะไรเลย
ใช่ คราวนี้เนี่ยคราวนี้เนี่ยข่าว
นะมันไม่มีอะไร ทีนี้ไปออกเนี่ยไอ้สองร้อยล้านนี่เข้ามา
ใช่ค่ะ สองร้อยล้านบาท
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรนี่เป็นการยอมรับสารภาพว่านโยบายที่ทำไปแล้วเอาเข้าไปเก็บโกดังนู้นนี่เข้าที่นครสวรรค์ไอ้พิษณุโลกอะไรที่เพ่นพ่านอยู่อะไรเนี่ยเอาไปทิ้งไปเนี่ยว่ามันรั่วไหลแล้วก็เพื่อจะหาทางออกว่าเนี่ย ไม่รอบคอบ นะพยายามที่จะทำให้รอบคอบก็เลยตรวจไม่ได้จนวันนี้ว่าเข้าเหลืออยู่เท่าไหร่
อืม
วันนี้ จำได้ไหมคุณสุภาเหรอ
ค่ะ
ที่แกพยายามตรวจแกสรุปว่า
คุณสุภาค่ะ
อ่าและสุดท้ายแกก็โดนสอบ
ใช่ค่ะ
เนี่ยข้าราชการที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาจะโดนกลั่นแกล้งอ่าโดนสอบแต่ก็บอกว่ายืนยันว่าขาดทุน สองจุดสองแสนหกหมื่น ล้านบาทจริงๆ
ค่ะ
อ่าไอ้นี่ก็ หาว่า
ก็ถูกกลั่นแกล้งอะนะคะแล้วก็แล้วก็ข่าวก็เงียบไป
ถูกกลั่นแกล้ง อ่าแล้วทีนี้ก็เลยมาเอาเนี่ยยอมรับว่าตรวจสอบไม่ได้ยุ่งยากไม่รู้ว่าเข้าเท่าไหร่ใครเก็บตรงไหนก็เลยเอาคอมพิวเตอร์มาอีก่
อ่า ใช่ ใช
ก็เนี่ยก็ไปถลุงไปเรื่อยๆไง อ่าเห็นไหมครับที่สภาก็งบ ตอนนี้เขาบอกว่างบสสที่ไปขอก็ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
งบสสประจำตัวนะที่เอาไปทำนู่นทำนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าเงินหมดเหมือนกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่า ถลุงกันจนเงินจะหมด
ตกลงนี่เขาเขาเข้ามาเพื่อถลุงอย่างเดียว
อ่าแล้วทีนี้มันมีปัญหาไหมพอเราออกกฎเราเราใช้นโยบายประชานิยมนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็ขัดรัฐธรรมนูญอีกในรัฐธรรมนูญในในมาตราเจ็ดสิบแปดมาตราแปดสิบสามเนี่ยเขาบัญญัติไว้เลยว่ารัฐต้องนะ นำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการบริหารประเทศ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ประชานิยมเนี่ยมันตรงกันข้ามกับ